นะครับจุดนี้เราให้เวลาเดินถ่ายรูปได้ประมาณ 40 นาทีนะครับ ไม่เกิน 40 นาทีนะครับผม
ครับผม
มาก่อนก็ได้นะครับ
ตอนนี้กี่โมงละ อุ้ยสวยอ่ะตรงเนี้ย
แค่ขึ้นเต็มที่แล้วนะครับ
น้องบอก
อืม
เดินสั่นนะ
ฮะ
ทำไมเดินสั่นจังเลย
มันเดินเบาหรอ
เดินเบามันก็เลยสั่นถ้ามันเดินแรงมันจะ
ใช่
ก็มันเหยียบ ตอนขึ้นก็คือปวดขา
อือฮึ
ขาสั่นเลย
โอ้ สวย
อ๋อเหรอ ไม่เดินเหรอ เผื่อจะได้เลื่อนกับเขาบ้าง
<laughs> อ่า
หนูไม่ลงนะหนู
ฮะ
กลัว
เหรอ
หนูกลัวตุดขาหนูกลัวตุดน้ำตาล
เหรอ อืม หนูไม่ไปเหรอ
หนูไม่ขึ้น หนูไม่ถ่าย หนูไม่กล้าถ่าย
ใช่ หนูขึ้นว่า
หนูไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวมานั่งเนี่ย อ่าป้าเดี๋ยว
ยายเนี่ยคนไหนไม่ไปอยู่กับยาย ไปไหม
อ่า
อยู่กับยายเนี่ยอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวยายมานั่งนี่
ถ้าน้องลงเหรอ
ใช่
ถ้า
ครับผม40
ลง
นาทีใช่ไหมครับ
ไปไหนอะลูก
อ๋อ
ไปไหม
หืม
ไปก็ได้
ไปก็ได้
เอา
ถ้าไม่อยากเลื่อนก็อยู่นี่แหละ เอาหมวกลืมหมวกเลย
ยายไม่ไปยายปวดขา
ขอหมวกหน่อยค่ะ
อ้าวฝนตกลูก
ขอหมวกหน่อยค่ะ หมวก
เอาหมวกไปด้วย เอาหมวกไปด้วย
โอ้ยขาสั่นๆอยู่เลย
เหรอ
เอาขยับไฟให้เขาไป
นาโน่ขอฝาก
มีร่มอีกอันไหม
ขอ
ตุ๊กตาหน่อยได้ไหมนาโน่เก็บตุ๊กตาให้หนู
หืม
แต่
หน่อย
ให้ยายไรเก็บไว้ลูก
ถ้าติดไปนี่
ยายไรเก็บ เอาล่ม
อ้าวเราไปไม่ได้แล้วมั้ง
ได้มั้ง
หืม
เริ่ม
ไหนล่มไปกี่อันละสองอันตกนั้นอ่ะ
ไปได้เลยฝนตกแล้ว <laughs> หนูไปก่อนลูก
ไปเถอะ
หนูไปก่อนเลย ฝนตกแล้วอ่ะ โอ้โห หนู เอาร่มอีกไหมลูก
ไปเลย
เดี๋ยวเรานั่งรอก่อน ให้ฝนหยุดตกก่อน
เดี๋ยวถุงน้ำตาล
เดี๋ยว พึบตูดเขาเรื่องเลย
น้ำไหม
เยนีนั่น ไปนั่งเรือมาแน่ๆใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอฝนหยุดตกก่อนครับ ตอนนี้ฝนตก ว่าจะขึ้นไปถ่ายรูปสักหน่อย
เอาน้องมาเลย หนูช่วยก่อน